สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับช่อง WeWander นะคะ กับเราสองคนเคิร์กและเมย์ค่ะ อี พี นี้นะคะเราพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองไทยค่ะ เรามาอยู่ที่พัทยานะคะ ที่โรงแรม Andaz Pattaya นะคะ เพราะเห็นบอกว่าเป็นโรงแรมใหม่นะคะ ใกล้กรุงเทพ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า Facility ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ โรงแรม Andaz Pattaya อยู่ที่หาดจอมเทียนค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ เขาเพิ่งเปิดเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองค่ะ จุดเด่นของที่นี่น่าจะเป็นความเขียวชอุ่มพุ่มไสวแล้วก็ความเป็นธรรมชาติสุดๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นถึงต้นไม้ใหญ่เนี่ยเยอะมากทุกคน แล้วเราก็ไปที่ reception เพื่อเช็คอินก่อนเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยการตกแต่งนะคะ เขาบอกเป็นสไตล์ รีสอร์ทไลฟ์สไตล์ค่ะ ซึ่งก็จะมีความเป็นไม้ๆ ความเป็น tropical แบบนี้นะคะ Welcome drink ของที่นี่ก็คือ Cinnamon Iced Tea ค่ะ มันก็จะมีความหอมของอบเชยนิดๆนะคะ ก็ชื่นใจดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปที่พักค่ะ และเนี่ยก็คือบรรยากาศระหว่างทางเดินไปที่พักค่ะทุกคน คือ landscape ของที่นี่เนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ คือให้ความสดชื่นมากทุกคน มันเหมือนอยู่เกาะมากกว่าทุกคน ไม่เหมือนอยู่แค่พัทยา และแล้วเราก็มาถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน ที่พักของเราเป็นแบบ pool access นะคะ คือนอกจากความใหม่แล้วอะที่ว้าวก็คือขนาดของห้องทุกคนมันใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีโซนที่เป็นส่วนของนั่งเล่นอะสามส่วน คืออะไรจะเวอร์วังปานนั้น เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะเจอจุดนี้เลยค่ะ ซึ่งน่ารักมากนะคะ เป็นสัดส่วนก็คือให้สามารถนั่งใส่รองเท้าได้นะคะ มีความเป็นไทยแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เขาจะแยกนะคะ ห้อง powder room เนี่ยกับในส่วนของ shower นะคะ ที่สำคัญคือที่นี่นะคะ ส้วมเนี่ยนะคะ จะเป็นเหมือนบาเดนะคะ ก็คือเป็นส้วมเหมือนญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ ที่ฉี่แล้วก็มีที่ warm ทำให้โถส้วมอุ่นอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแบบเหมือนมินิ walk-in closet อะทุกคนที่แขวนผ้าเยอะมากใส่กระเป๋าเดินทางได้เต็มที่เลยค่ะ จุของได้เยอะทีเดียวห้องนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโต๊ะกินข้าว dining area เล็กๆนะคะ และที่เห็นเป็นเหมือนปิ่นโตน่ารักน่ารักเนี่ย มันเป็นเหมือน welcome snack ทุกคน พอดีลืมถ่ายไว้อะแต่ข้างในก็เหมือนเป็นแบบของกินเล่นกระจุกกระจิกคือน่ารักมาก ตรงโซนมินิบาร์นะคะ เขาก็จะมีเครื่องทำกาแฟ มีกาแฟแบบแคปซูล มีชุดชงชาให้ แล้วก็พร้อมน้ำเปล่านะคะ ในตู้เย็นก็มีทั้งน้ำอัดลม มีเบียร์ มีน้ำเปล่า มีโซดาด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ถัดจากมินิบาร์ก็จะเป็นเตียงแล้วค่ะ อันนี้เป็นห้องแบบ King Bed นะคะ เตียงก็ใหญ่นุ่มสบายนะคะ แต่ให้ดู lighting อะทุกคน lighting แบบสไตล์รีสอร์ทคือสบายตามาก และนี่เป็นโซนนั่งเล่นโซนที่สองค่ะทุกคน และก็ตรงข้ามกับเตียงเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำแบบยาวๆนะคะ ก็จะแยกส่วนระหว่าง tub กับตัว shower ค่ะ พอออกจากห้องน้ำมาเนี่ยนะคะ ฝั่งเดียวกันก็จะมี sofa bed แบบนี้เลยค่ะ สามารถนั่งนอนได้แบบว่าเป็นโซนที่สามนะคะ ที่เป็นโซนนั่งเล่นเนี่ย คือห้องนี้มันเป็น layout แบบยาวมากทุกคน มันก็สามารถนั่งนอนได้ คือจริงๆน่าจะนอนสี่ได้นะเนี่ยทุกคน หลังจากที่เห็นไม่ต้องมีเตียงเสริม แล้วนี่อะไรก่อน เพิ่งมาถึงเลยค่ะ ของเขิงยังไม่ได้เก็บ พอบ้านนี่ขอชิลแล้วหนึ่ง
ห้องที่เราเลือกนะคะก็เป็นห้อง Pool Access นะคะ ก็คือจะอยู่ชั้นล่าง ซึ่งสามารถที่จะเดินลงน้ำได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ คือมีความเป็นส่วนตัวมาก เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยก็จะมองแทบจะมองไม่เห็นกันนะคะ เขาจะมีระแนงกั้นแบบนี้นะคะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าที่นี่นะคะมองไปทางไหนเนี่ยเขียวชอุ่มพุ่มไสวจริงๆค่ะ landscape เขาสวยมากจริงมันเหมือนรีสอร์ทที่อยู่แบบตามป่าตามเขาอย่างนั้นเลยอะค่ะที่ทุกคนเห็นเนี่ยพอมันได้เห็นแต่สีเขียวๆของต้นไม้อย่างเงี้ยมันสดชื่นมากเลยอะทุกคนลืมไปเลยว่าอยู่พัทยา ที่นี่นะคะเขาจะมีสระน้ำทั้งหมดสามสระด้วยกันค่ะทุกคน อย่างที่เมื่อกี้เห็นเป็น Pool Access ออกมาใช่ไหมคะ เราว่ายมาเรื่อยๆนะคะ มันจะเชื่อมเข้ามาที่สระนี้นะคะ ซึ่งสระค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็จะมีสระสำหรับเด็กค่ะ ซึ่งแบบจะมีเครื่องเล่นเด็กๆเล่นน่ะนะคะ เมย์ไม่ได้ถ่ายมาเห็นชัดๆ แต่เนี้ยค่ะข้างหลังจะเห็นแบบมีสไลเดอร์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อันนี้จะเป็นสระเด็กนะคะ ถัดจากสระเด็กมาก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นเรือนไทยที่เขาอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ทำเป็น tea house ค่ะทุกคน มานั่งจิบชายามบ่ายได้ที่นี่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ระหว่างทางเราจะเดินไปสระที่สามนะคะ ซึ่งเป็นสระที่อยู่ริมทะเลค่ะทุกคน ก็จะมีเรือนไทยอีกเรือนหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อาจจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะคะ ไม่ได้เข้าไป แต่เนี่ยค่ะ คือเดินไปถึงริมทะเลเป็นหาดส่วนตัว แล้วก็จะมี Infinite Pool แบบนี้นะคะ อยู่ติดริมหาดเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นสระที่สามค่ะ ตรงบริเวณหาดเนี่ยค่ะคนค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็น private beach นะคะแล้วก็มันหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นวิว sunset สวยๆแบบนี้เลยค่ะและที่สำคัญเนี่ยที่นี่เนี่ยเขามี paddling board กับเรือคายักให้นักท่องเที่ยวบริการแบบฟรีๆด้วยนะคะ หลังจากพายเรือเล่นน้ำทะเลกันมาเหนื่อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็มาแช่น้ำที่ห้องจากุซี่นี่ดีกว่านะคะที่เห็นตรงหน้านี่เป็นอ่างจากุซี่แต่ว่าข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องซาวน่าแล้วก็ข้างซ้ายเป็นห้อง steam room นะคะแล้วก็จะมีห้อง shower อีกต่างหากนะคะซึ่งอันนี้แยกห้องหญิงกับห้องชายนะคะซึ่งมีความ private มากๆแล้วก็ที่สำคัญคือห้องมันกว้างมากๆค่ะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะโรแมนติกขนาดไหนดูเอาค่ะมีดนตรีในสวนด้วยที่นี่เนี่ยเขามีห้องอาหารสี่ห้องนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลองที่ร้านชื่อว่า Village Butcher ค่ะเน้นเนื้อค่ะทุกคนเพราะเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีเนื้อที่นำเข้ามาจากอิตาลีนะคะที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า Fiorentina di Chianina นะคะโอ้ชื่อยาวมากทุกคนมันเป็นสายพันธุ์วัวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเก่าขนาดไหนเขาบอกว่า สองพัน ปีค่ะและที่สำคัญเนี่ยวัวชนิดนี้เนี่ยมันมีความตัวใหญ่มีความมัสโซ่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันจะมีคุณภาพแล้วก็มีสารอาหารเยอะมากนะคะวันนี้ก็เลยมาลองอันนี้เลยค่ะเป็นทีโบนสเต็กชิ้นนี้ แปดพันแปดร้อย ค่ะทุกคนหน้าตาน่าทานมากค่ะทุกคนนุ่มอร่อยแหละแต่ว่าด้วยราคานี้เนี่ยทานครั้งหนึ่งในชีวิตพอแล้วค่ะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวกลับอเมริกานะไปซื้อเนื้อที่ Costco พันกว่าบาททีโบนสเต็กทานได้เหมือนกัน เช้าวันต่อมานี่เราก็มุ่งมาที่นี่เลยค่ะที่ฟิตเนสนะคะต้องใช้ facility ให้ครบค่ะก็มาออกกำลังกายนะคะแล้วดูค่ะทุกคนผนังรอบๆเนี่ยมันจะเป็นกระจกทุกคนมองเห็นต้นไม้สีเขียวคือที่นี่เนี่ยมองไปทางไหนคือมัน relax มากเลยอะเอาจริงๆคือลืมว่าอยู่พัทยาอย่างที่บอกจริงๆนะคะแล้วก็ใกล้ๆกับห้องฟิตเนสนะคะก็จะเป็นห้องสปาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็ใครสามารถมาซื้อแพ็กเกจแล้วก็นวดสปาได้เลยนะคะ จบแล้วค่ะ ทริปฉุกละหุกนะคะ มาเที่ยวทะเลกับเพื่อน สอง วัน หนึ่ง คืน ใกล้กรุงเทพ แต่ว่าเหมือนอยู่รีสอร์ทกลางป่าที่ Andaz Pattaya ค่ะ โดยรวมชอบมาก ชอบความ landscape เขียวขจี แล้วก็การดีไซน์ของรีสอร์ทเนี่ยมัน blend เข้ากับธรรมชาติมากทุกคน คือรู้สึก relax มากนะคะ ลืมบอกไปค่ะว่าราคาห้องพัก Pool Access ของเราเนี่ยประมาณคืนละหมื่นค่ะ ใครเคยไปมาแล้วบ้างนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง หรือว่าใครดูรีวิวว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดทุกสิ่งอย่าง แล้วติดตามการเดินทางของเราสองคนในทริปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย